สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่การเจาะลึกเรื่องราวที่น่าสนใจกันอีกครั้งนะคะ วันนี้เราจะมาสำรวจแนวคิดที่เอ่ออาจจะพลิกมุมมองของหลาย ๆ คนเลยค่ะ นั่นคือเรื่องการบริหารจัดการโชคค่ะ โดยเราจะอ้างอิงจากบทสรุปหนังสือสู่ความสำเร็จด้วยศาสตร์แห่งการบริหารจัดการโชคของคุณทาคาโร ยาสุดะนะคะ
ครับ สวัสดีครับ
แหล่งข้อมูลของเราวันนี้ก็เป็นบทสรุปนะคะ คือเขากลั่นกรองประเด็นสำคัญมาให้แล้วทำให้เราเข้าใจแก่นคิดหลัก ๆ ได้ง่ายขึ้นค่ะ
อือฮึ
คือเวลาเรานึกถึงคำว่าโชคใช่ไหมคะ ส่วนใหญ่ภาพในหัวก็คงเป็นเรื่องแบบความบังเอิญ จับต้องไม่ได้ หรืออะไรที่ต้องรอฟ้าประทานมาให้อะไรทำนองนั้น แต่ว่าเนื้อหาที่เราจะคุยกันวันนี้เอ่อกลับเสนอว่าจริง ๆ แล้วโชคไม่ใช่เรื่องของโชคชะตาเท่านั้นนะคะ
ใช่เลยครับ อันนี้เป็นจุดที่ผมว่ามันท้าทายความคิดเดิมๆมากเลยนะ คือแนวคิดนี้มองว่าโชคไม่ใช่สิ่งที่อยู่เหนือการควบคุมเราเลย แต่เป็นสิ่งที่เราสามารถเข้าไปบริหาร หรือบางทีอาจจะถึงขั้นสร้างมันขึ้นมาได้ด้วย ไม่ใช่แค่รอรับอย่างเดียว ซึ่งอืมมันเป็นการเปิดมุมมองใหม่ที่น่าสนใจมากครับ
โห น่าสนใจมากค่ะ งั้นเรามาเริ่มที่หัวใจหลักของแนวคิดนี้กันเลยดีไหมคะ ว่าจริง ๆ แล้วการบริหารจัดการโชคเนี่ย มันหมายความว่ายังไงกันแน่คะ
ครับ คือแก่นสำคัญเลยนะครับ มันคือการเปลี่ยนมุมมองของเราก่อนเลย จากที่เคยมองว่าโชคเป็นเรื่องภายนอกควบคุมไม่ได้เนี่ย ให้เปลี่ยนมามองว่าโชคเนี่ยมันเป็นผลลัพธ์ที่เชื่อมโยงกับการกระทำแล้วก็ทัศนคติของเราเองนี่แหละ คนที่แบบดูเหมือนโชคดีบ่อยๆอะครับ จริง ๆ แล้วอาจเป็นเพราะว่าเขารู้จักวิธีที่จะ เอ่อเพิ่มโอกาสเจอเรื่องดีๆ แล้วก็ในขณะเดียวกันก็รู้วิธีลดทอนผลกระทบจากเรื่องร้ายๆที่เข้ามาด้วย พูดง่ายๆก็คือไม่ได้นั่งรอโชคเฉยๆ แต่ว่าลงมือจัดการมันเลยครับ
อ๋อ ฟังดูเหมือนการเปลี่ยนจากผู้โดยสารบนรถแห่งโชคชะตามาเป็นคนขับเสียเองเลยนะคะเนี่ย แบบนี้พลังในการกำหนดชีวิตตัวเองก็ดูเหมือนจะมากขึ้นเยอะเลยสิคะ
ถูกต้องครับ มันคือการปรับ mindset ครั้งใหญ่เลยจากการเป็นแค่ผู้รอคอยโชค มาเป็นการรับบทบาทเป็นผู้สร้างและบริหารโชคของตัวเอง การปรับความคิดตรงนี้แหละครับ คือจุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนแปลงทั้งหมดเลย ตามแนวคิดนี้นะครับ
ค่ะ แล้วพอเราปรับ mindset ได้แล้ว มีองค์ประกอบอะไรที่เป็นรูปธรรมบ้างไหมคะ ที่ในบทสรุปเขาบอกว่ามันจะช่วยสร้างหรือว่าดึงดูดโชคดีเข้ามาหาเราได้บ้างคะ
มีครับมีแน่นอน ในบทสรุปเขาเน้นไปที่ สาม องค์ประกอบหลักๆ เลยที่เป็นเหมือนเครื่องมือสร้างโชคดี อย่างแรกเลยคือ การโจมตี attack หรือ เซเมะในภาษาญี่ปุ่น
โจมตี
ครับคำนี้อาจจะฟังดูแรงนิดนึง แต่ความหมายจริง ๆ ก็คือการลงมือทำอย่างรวดเร็ว แล้วก็เด็ดขาดเมื่อเห็นโอกาส คือไม่มัวรีรอลังเลหรือรอให้ทุกอย่างมันเป๊ะๆก่อน เพราะโอกาสดีๆเนี่ยมันมักจะมาไวไปไว การลงมือทำทันทีนี้แหละครับ คือประตูบานแรกสู่โชคเลย
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ คือไม่ใช่แค่นั่งรอให้โอกาสลอยมาเฉยๆ แต่ต้องมีความคิดริเริ่ม ต้องพุ่งเข้าหาโอกาสนั้นเลยแบบนี้สินะคะ เหมือนคล้ายๆคำว่าตีเหล็กตอนร้อนอะไรแบบนั้นหรือเปล่าคะ
ประมาณนั้นเลยครับ ใช่เลย มันคือการเน้นย้ำความสำคัญของการเป็นฝ่ายรุกหรือ proactive นะครับ การสร้างจังหวะด้วยตัวเองไม่ใช่แค่รอรับหรือ reactive ในบทสรุปถึงกับบอกว่า การลงมือคือจุดเริ่มต้นของโชคเลยทีเดียวครับ
โห น่าสนใจค่ะ แล้วองค์ประกอบที่สองล่ะคะ คืออะไร
องค์ประกอบที่ สอง คือการท้าทายครับ challenge หรือ chosen อันนี้จะหมายถึงความกล้าที่จะลองทำในสิ่งใหม่ๆ หรือสิ่งที่มันดูเหมือนจะยากๆนะครับ แม้ว่าเราอาจจะไม่มั่นใจเต็มร้อยว่าจะสำเร็จหรือไม่ก็ตาม เพราะบทสรุปชี้ว่า โชคมักจะไม่ได้รอเราอยู่ที่ปลายทางความสำเร็จเสมอไปนะ แต่มันมักจะปรากฏตัวระหว่างทางที่เรากำลังพยายามทำอะไรบางอย่างที่ไม่คุ้นเคย หรือกำลังเผชิญกับความท้าทายอยู่นะครับ
อ๋อ แปลว่าไอ้ความกลัวที่จะล้มเหลวหรือกลัวความผิดพลาดนี่เองที่อาจจะเป็นตัวปิดกั้นโชคของเราโดยไม่รู้ตัว การกล้าที่จะเสี่ยง กล้าที่จะลองผิดลองถูกเลยกลายเป็นส่วนสำคัญในการเปิดรับโอกาสใหม่ ๆ ที่อาจนำโชคดีมาให้เราได้แบบนี้หรือเปล่าคะ
ใช่เลยครับ ใช่เลย ความกลัวพลาดเนี่ยเป็นกำแพงสำคัญเลย การกล้าที่จะทดลอง แม้ผลลัพธ์อาจจะไม่ได้เป็นอย่างที่เราหวัง เป๊ะๆแต่มันคือการเปิดประตูสู่ความเป็นไปได้ใหม่ๆไงครับ ซึ่งโอกาสที่นำไปสู่โชคดี ก็มักจะซ่อนอยู่ในความเป็นไปได้พวกนั้นแหละครับ มันเหมือนเราเพิ่มพื้นที่ให้โชคได้เข้ามาในชีวิตเรามากขึ้น
อืม ฟังดูสมเหตุสมผลดีค่ะ แล้วองค์ประกอบสุดท้ายล่ะคะ มีอะไรอีก
สุดท้ายคือมุมมองเชิงบวกครับ optimism หรือรักขพัชดี อันนี้อาจจะฟังดูเหมือนเป็นเรื่องนามธรรมนิดหน่อย แต่จริง ๆ แล้วสำคัญมากเลยนะครับ การมีทัศนคติที่ดี มองโลกในแง่บวก ไม่ได้หมายความว่าให้โลกสวยนะ แต่หมายถึงความสามารถในการมองเห็น แง่มุมดีๆ หรือโอกาสที่มันซ่อนอยู่ในทุกสถานการณ์ แม้แต่ในสถานการณ์ที่มันดูเหมือนจะแย่มากๆก็ตาม นอกจากนี้ทัศนคติเชิงบวกยังส่งผลต่อพลังงานของเราด้วยนะครับทำให้ดึงดูดคนดีๆ หรือสถานการณ์ดีๆ เข้ามาได้ง่ายขึ้นด้วย
อ๋อ เหมือนกับว่าทัศนคติบวก ไม่ใช่แค่ทำให้เรารู้สึกดีกับตัวเอง แต่ยังเป็นเหมือนเรดาร์ส่วนตัว ที่ช่วยให้เราตรวจจับคลื่นของโอกาสได้ดีขึ้นด้วย ที่คนมองโลกในแง่ร้ายอาจจะมองไม่เห็นหรือมองข้ามไปเลย อย่างนั้นหรือเปล่าคะ
เป็นการเปรียบเทียบที่ดีมากครับ ใช่เลย มันส่งผลต่อการรับรู้หรือ perception ของเราโดยตรงเลย คนที่มองบวกเนี่ยมีแนวโน้มจะเห็นทางออก หรือเห็นโอกาสในปัญหาได้มากกว่า ซึ่งนั่นก็คือจุดเริ่มต้นของการคว้าโชคดีนั้นไว้ได้ครับ
พอเข้าใจองค์ประกอบของการสร้างโชคดีทั้ง สาม อย่างแล้วนะคะ คือการลงมือทำเร็ว Attack กล้าท้าทาย Challenge แล้วก็มองบวก Optimism ทีนี้ถ้ามองในมุมกลับกันล่ะคะ มีอะไรบ้างที่บทสรุปบอกว่าเป็นตัวบั่นทอนหรือลดทอนโชคของเราลงไปได้บ้างคะ
มีแน่นอนครับ เหมือนกับมีด้านสว่าง มันก็ต้องมีด้านมืด หรือสิ่งที่ควรเลี่ยงเหมือนกัน บทสรุปก็ชี้ให้เห็นพฤติกรรมหรือความคิดที่ควรเลี่ยงนะครับ อย่างแรกที่ชัดเจนมากๆเลยคือ การโทษผู้อื่น หรือการปัดความรับผิดชอบ เวลาเกิดปัญหาหรือความผิดพลาดขึ้น การทำแบบนี้เนี่ยไม่เพียงแต่จะทำให้เสียความสัมพันธ์นะ แต่มันยังปิดกั้นโอกาสที่เราจะได้เรียนรู้จากข้อผิดพลาดนั้นๆ ไปด้วย ซึ่งการเรียนรู้นี่แหละครับ ที่เป็นส่วนหนึ่งของการบริหารโชคในระยะยาวเลย
อืม การโทษคนอื่นเหมือนเป็นการโยนบทเรียนดีๆ ทิ้งไปเลยนะคะ เสียดายแย่เลย
ถูกต้องครับ อย่างที่สองที่ควรเลี่ยงคือ การมองทุกปัญหาว่าเป็นแค่โชคร้ายของตัวเอง แล้วก็จมอยู่กับความรู้สึกนั้น การมองแบบนี้มันทำให้เรากลายเป็นเหยื่อของสถานการณ์ไป แทนที่จะมองว่าทุกปัญหามันคือบทเรียน หรือสัญญาณบางอย่างที่เราต้องถอดรหัส ต้องเรียนรู้เพื่อปรับปรุงตัวเอง หรือวิธีการของเรา
จริงด้วยค่ะ การมองว่าเป็นบทเรียนนี่มันเปลี่ยนมุมไปเลยนะคะ จากความรู้สึกแย่ๆ กลายเป็นโอกาสในการพัฒนาตัวเองแทน
ใช่ครับ และอีกข้อที่ผมว่าน่าสนใจมากคือ การดันทุรังฝืนทำต่อไป ทั้งๆที่สถานการณ์หรือสัญชาตญาณมันบอกว่า จังหวะนี้ยังไม่ใช่ บางครั้งการที่เราพยายามมากเกินไป ในเวลาที่ไม่เหมาะสม มันก็ไม่ได้นำไปสู่ผลลัพธ์ที่ดีเสมอไปนะ ในสถานการณ์แบบนี้ การรู้จักถอยเพื่อตั้งหลัก หรือหยุดพักเพื่อรอจังหวะที่ดีกว่า อาจจะเป็นการตัดสินใจที่ฉลาดกว่าก็ได้ และเป็นการลดความเสียหายจากโชคร้ายได้ดีกว่าการฝืนลุยต่อไปด้วยซ้ำครับ
ประเด็นเรื่องการรู้จักหยุดหรือถอยเนี่ยก็น่าคิดนะคะ มันไม่ใช่การยอมแพ้ซะทีเดียว แต่เป็นการบริหารความเสี่ยงอย่างหนึ่ง เหมือนนักกีฬาที่รู้ว่าเมื่อไหร่ควรรุก เมื่อไหร่ควรถอยเพื่อรักษาแรง หรือรอโอกาสที่ดีกว่า แบบนั้นไหมคะ
แม่นยำเลยครับ การอ่านจังหวะหรือ timing เนี่ยเป็นส่วนสำคัญมาก ๆ ในการบริหารโชคเลย การรู้ว่าเมื่อไหร่ควร attack และเมื่อไหร่ควร wait หรือบางทีก็ต้อง retreat ถอยออกมาก่อน นี่แหละครับ คือศิลปะอย่างหนึ่งเลย
เข้าใจภาพรวมทั้งส่วนที่สร้างโชคและลดโชคแล้วค่ะ ทีนี้คำถามสำคัญก็คือ แล้วในทางปฏิบัติจริง ๆ เราจะเอาแนวคิดเหล่านี้มาใช้ในชีวิตประจำวัน เพื่อบริหารจัดการโชคของเราได้อย่างไรบ้างคะ มีขั้นตอนหรือแนวทางแนะนำไหมคะ
มีแนวทางที่ค่อนข้างชัดเจนเลยครับ เริ่มต้นจากการปรับเปลี่ยนกรอบความคิด mindset shift อย่างที่เราคุยกันไปตอนตอนแรก ๆ เลย คือต้องเชื่อก่อนว่าเราจัดการโชคได้ เราไม่ใช่แค่ผู้รอคอยเฉย
ค่ะ อันนี้สำคัญสุดเลย
ๆ ครับผม จากนั้นก็คือการฝึกสังเกตจังหวะเวลา timing awareness อันนี้ต้องอาศัยการฝึกฝนและการสังเกตการอย่างต่อเนื่องเลย ต้องพยายามจับสัญญาณให้ได้ว่า ตอนนี้เป็นจังหวะที่เหมาะสมจะลงมือลุย attack หรือว่าควรรอดูสถานการณ์ไปก่อน wait การตัดสินใจผิดจังหวะเนี่ยอาจจะทำให้เสียโอกาสดีๆไป หรือเจอโชคร้ายโดยไม่จำเป็นก็ได้ครับ
การอ่านจังหวะนี่ดูจะเป็นทักษะที่ต้องใช้ประสบการณ์พอสมควรเลยนะคะ เหมือนการอ่านเกม การแข่งขัน หรือการดูทิศทางลมอะไรแบบนั้น
ใช่ครับ มันไม่มีสูตรสำเร็จตายตัวหรอกครับ ต้องเรียนรู้จากทั้งความสำเร็จและความผิดพลาดของตัวเองแล้วก็ของคนอื่นด้วย ประเด็นต่อมาคือ เมื่อมีโชคดีเข้ามาแล้วเนี่ย ต้องรู้จักขยายผลโชคดีนั้นด้วย อย่าปล่อยให้มันเป็นแค่เรื่องดีๆ ที่เกิดขึ้นครั้งเดียวแล้วก็จบไป ถ้ามีโอกาสเข้ามาให้รีบต่อยอดทำให้มันงอกเงยขึ้น หรือใช้มันเป็นบันไดไปสู่โอกาสที่ใหญ่ขึ้นไปอีก
อ๋อ เหมือนกับว่าพอได้โชคมาแล้วก็ต้องรู้จักใช้ให้คุ้มค่าที่สุด ไม่ใช่แค่ดีใจแล้วก็ปล่อยผ่านไปเฉย
ถูกต้องครับ ในทางกลับกัน เมื่อเจอโชคร้ายหรือความผิดพลาด ก็ต้องรู้จักลดผลกระทบและเรียนรู้จากมัน Mitigating bad luck and learning มองหาสาเหตุ ปรับปรุงแก้ไข เพื่อไม่ให้เกิดซ้ำ หรือถ้ามันเลี่ยงไม่ได้จริง ๆ ก็ต้องหาวิธีลดความเสียหายให้น้อยที่สุด การเรียนรู้จากโชคร้ายนี่แหละครับ คือการเปลี่ยนเรื่องร้ายให้กลายเป็นส่วนหนึ่งของการบริหารโชคที่ดีขึ้นในอนาคตของเราได้
ฟังดูครบวงจรดีจังเลยค่ะ มีทั้งการสร้าง การขยายผล แล้วก็การลดผลกระทบ แล้วมีอะไรเพิ่มเติมอีกไหมคะ
มีอีกข้อครับที่ผมว่าน่าสนใจและสำคัญไม่แพ้กันเลย คือการสร้างโชคร่วม หรือ collective luck แนวคิดนี้มองว่าโชคไม่ได้ขึ้นอยู่กับตัวเราคนเดียวเสมอไป แต่สภาพแวดล้อม คนรอบข้าง เครือข่ายหรือทีมที่เราอยู่ด้วยเนี่ย ก็มีส่วนอย่างมากในการสร้างหรือดึงดูดโชคเข้ามา การพาตัวเองไปอยู่ในกลุ่มคนที่สนับสนุนกัน แบ่งปันโอกาสให้กัน หรือมีทัศนคติเชิงบวก ก็เหมือนกับการเพิ่มพลังโชคให้กับตัวเองไปด้วยครับ
โห เรื่องโชคร่วมนี้น่าสนใจมากเลยค่ะ แสดงว่าการเลือกคบคน หรือการเลือกสภาพแวดล้อม ก็ถือเป็นการบริหารโชคอย่างหนึ่งเลยใช่นะคะ ไม่ใช่แค่เรื่องของความสามารถส่วนตัวอย่างเดียว
ใช่เลยครับ สภาพแวดล้อมมีผลอย่างมากจริง ๆ มันสามารถส่งเสริมหรือบั่นทอนโชคของเราได้เลย การสร้างเครือข่ายที่ดี การช่วยเหลือเกื้อกูลกัน มันคือการสร้างระบบนิเวศหรือ Ecosystem ที่เอื้อต่อการเกิดโชคดีของทุกคนในกลุ่มนั้นเลยครับ
ฟังทั้งหมดแล้วรู้สึกว่าแนวคิดเรื่องการบริหารจัดการโชคนี่ มันทำให้โชคกลายเป็นเรื่องที่ดูเป็นวิทยาศาสตร์มากขึ้นนะคะ จับต้องได้มากขึ้น ไม่ใช่เรื่องลี้ลับหรือไสยศาสตร์เลย มันเชื่อมโยงกับการกระทำการตัดสินใจและทัศนคติของเราอย่างชัดเจนมากจริง ๆ ค่ะ
ถูกต้องครับ มันคือการเปลี่ยนมุมมองจากเรื่องเหนือธรรมชาติ มาเป็นเรื่องของเหตุและผลที่เรามีส่วนร่วมได้จริง
แล้วพอจะมีข้อคิดสรุปหรือประโยคเด็ด ๆ ที่ผู้เขียนเขาเน้นย้ำเป็นพิเศษทิ้งท้ายไว้ในบทสรุปบ้างไหมคะ เผื่อเป็นแนวทางให้จำง่ายๆอะค่ะ
ๆ มีหลายข้อเลยครับที่สรุปแก่นของแนวคิดนี้ได้ดีมากๆ อย่างเช่น เขาบอกว่า โชคไม่ใช่สิ่งเดียว แต่เป็นผลรวมของจังหวะ plus การลงมือ plus ทัศนคติ
สามสิ่งนี้ต้องทำงานร่วมกัน ขาดอย่างใดอย่างหนึ่งไป โชคก็อาจจะไม่เกิด หรือเกิดได้ไม่เต็มที่ครับ
จังหวะ ลงมือ ทัศนคติ โอเคค่ะจำง่ายขึ้น
ครับ อีกข้อที่ผมว่าคมมากคือ การไม่กล้าลงมือทำอะไรเลย ก็เหมือนกับการปฏิเสธโชคด้วยตัวเอง เพราะถ้าเราไม่เริ่ม โอกาสมันก็ไม่มีทางปรากฏตัวขึ้นมาได้เลย
อันนี้โดนใจเลยค่ะ เหมือนเราปิดประตูใส่โชคตั้งแต่ยังไม่ทันได้เคาะเลยนะคะ
ใช่ครับ แล้วก็มีมุมมองต่อโชคร้ายที่น่าสนใจมาก เขาบอกว่าโชคร้ายไม่ใช่ศัตรู แต่เป็นเหมือนสัญญาณเตือน หรือเป็นโค้ชเสียอีก ที่คอยบอกให้เราปรับจังหวะ เรียนรู้และเติบโตขึ้น ถ้าเรามองแบบนี้ได้ โชคร้ายก็จะไม่น่ากลัวเท่าเดิม แต่กลายเป็นข้อมูลที่มีค่าไปเลยครับ
มองโชคร้ายเป็นโค้ช อืม ดีจังค่ะ
และสุดท้ายครับ เขาเน้นว่าคนที่คนอื่นมองว่าโชคดีบ่อยๆ เนี่ย จริง ๆ แล้วอาจไม่ใช่เพราะดวงดีกว่าคนอื่นนะ แต่เป็นเพราะพวกเขามองเห็นและคว้าโอกาสได้เร็วกว่าคนอื่นนั่นเอง มันคือเรื่องของความไวในการรับรู้และลงมือทำครับผม
สรุปได้ดีมากเลยค่ะ เห็นภาพรวมชัดเจนขึ้นเยอะเลย ขอบคุณมากนะคะ
ครับ ยินดีครับ ถ้าให้ผมสรุปในเชิงวิเคราะห์ปิดท้ายนิดหนึ่งนะครับ แนวคิดทั้งหมดนี้มันชี้ให้เห็นการเปลี่ยนแปลงบทบาทที่สำคัญมาก ๆ เลย จากเดิมที่เราอาจจะรู้สึกว่าเป็นแค่ผู้รอรับชะตากรรม ไม่ว่าจะดีหรือร้าย ให้กลายมาเป็นผู้มีส่วนร่วมอย่างแข็งขัน หรือ active participant นะครับ ในการออกแบบและนำทางชีวิตตัวเอง โดยใช้การกระทำทัศนคติเชิงบวก การอ่านจังหวะ และการเรียนรู้จากทุกประสบการณ์ ทั้งดีและร้าย เป็นเครื่องมือสำคัญ นี่แหละครับ คือหัวใจของการบริหารจัดการโชคตามแนวคิดนี้
ชัดเจนมากเลยค่ะ วันนี้เราก็ได้เจาะลึกแนวคิดที่น่าสนใจเกี่ยวกับการบริหารจัดการโชคกันไปพอสมควรเลยนะคะ ซึ่งหัวใจสำคัญก็คือการมองว่าโชค ไม่ใช่เรื่องของความบังเอิญที่เราควบคุมไม่ได้ แต่เป็นผลลัพธ์ที่เกิดจากการลงมือทำทัศนคติ แล้วก็ความสามารถในการอ่านจังหวะที่เหมาะสมของเราเอง
ครับผมสำหรับใครที่ฟังแล้วรู้สึกว่าเออแนวคิดนี้น่าสนใจ อยากลองนำไปปรับใช้ดูเนี่ย อาจจะเริ่มต้นง่าย ๆ ก่อนก็ได้ครับ ไม่ต้องทำอะไรใหญ่โตเลย แค่ลองฝึกสังเกตตัวเองและสิ่งรอบข้างให้มากขึ้น ลองมองหาโอกาสเล็ก ๆ ที่มันอาจจะซ่อนอยู่ในชีวิตประจำวันของเราก็ได้ หรือเวลาเจอเรื่องที่ไม่เป็นใจเรื่องแย่ๆ ลองเปลี่ยนคำถามในหัวดู จากทำไมโชคร้ายอย่างนี้ เป็นเรื่องนี้กำลังบอกอะไรเรา หรือเราจะเรียนรู้อะไรจากสถานการณ์นี้ได้บ้าง แค่การปรับมุมมองและตั้งคำถามใหม่ๆแบบนี้ ก็ถือเป็นการเริ่มต้นบริหารจัดการโชคในแบบของตัวเองได้แล้วครับ
มาก ๆ เลยค่ะ เริ่มต้นง่าย ๆ จากการสังเกตและปรับมุมมองของเราเองนี่เอง ก่อนจะจากกันไปวันนี้ดิฉันขอฝากคำถามชวนคิดทิ้งท้ายไว้นะคะว่า หากเราเชื่อจริง ๆ ว่าโชคเป็นสิ่งที่บริหารจัดการได้ ลองทบทวนดูสิคะว่า มีโอกาสเล็ก ๆ น้อย ๆ อะไรบ้าง ในแต่ละวันที่เราอาจจะมองข้ามหรือปล่อยมันหลุดมือไป เพียงเพราะมัวแต่รอคอยโชคก้อนใหญ่ที่ยังมองไม่เห็น บางทีโชคดีครั้งต่อไปอาจจะอยู่ใกล้แค่เอื้อมก็ได้นะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณสำหรับการติดตามค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ